Rsv คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตได้ วิธีการตรวจสอบป้องกันได้ เพียงแค่คุณทำตามนี้ สวัสดีครับ ปัญหาสุขภาพและเชื้อ Rsv ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับ เพราะว่าในปัจจุบัน มีเด็กๆเป็นจำนวนมากที่เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับเชื้อโรคชนิดนี้ และแน่นอนครับว่าคงจะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการสังเกตและการป้องกันให้ได้ประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันครอบครัวของคุณเกิดปัญหานี้ขึ้นครับ 1. หมั่นตรวจสอบสุขภาพเป็นประจำนะครับ ถ้าหากลูกของคุณมีอาการไอจามเป็นหวัด ให้คุณไปพบแพทย์โดยทันทีเพื่อป้องกันความเสี่ยงครับ 2. ให้หลีกเลี่ยงการแพร่เชื้อโรค ให้คุณพยายามหาอุปกรณ์ป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย หรือว่าแมส หรือจะเป็นเฟสชิลด์ก็ได้ ซึ่งจะสามารถช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพให้กับบุตรหลานและครอบครัวของคุณได้เป็นอย่างดี 3. หมั่นล้างมือทำความสะอาดบ่อยๆครับ เพื่อลดการแพร่เชื้อโรคและการกระจายตัวของแบคทีเรียและไวรัสชนิดนี้ ซึ่งจะส่งผลดีในการป้องกันเชื้อโรคเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายครับ 4. ครับ ถ้าหากลูกๆของคุณหรือเด็กน้อยแถวบ้านของคุณนั้นมีอาการไอหอบ หรือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพปอด ให้หลีกเลี่ยงและออกห่างครับ ไม่ควรจะเดินทางไปข้างนอกโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นการแพร่เชื้อโรคและทำให้อาการของบุตรหลานคุณ หรือคนรอบข้างแย่ลงได้ 5. ครับ ควรจะพบแพทย์โดยเร่งด่วน เป็นยังไงครับ 5 วิธีนี้สามารถช่วยดูแลสุขภาพของบุตรหลานคุณได้อย่างแน่นอน กับปัญหาเชื้อโรคชนิดนี้ เราสามารถป้องกันได้นะครับ ถ้าเราทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และถ้าหากต้องการข้อมูลในการดูแลสุขภาพอย่างใดเพิ่มเติมแล้วก็คุณสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ